สวัสดีครับเราต้องยอมรับว่าสงครามยูเครนมันส่งผลกระทบไปทั่วโลกแอดมินประเมินไว้ว่าบรรดาผู้ค้าน้ำมันจะถือโอกาสนี้แหละครับลดการผลิตน้ำมันเพื่อให้ราคาน้ำมันนี้มันสูงขึ้นมาชดเชยรายได้ที่มันหายไปในช่วงการระบาดของโรคซึ่งจะทำได้แค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเพราะว่ามันมีกลไกทางการเมืองของโลกมาควบคุมให้มีการผลิตน้ำมันนี้ออกมาเพื่อไม่ให้ราคาน้ำมันโลกมันสูงจนเกินไปเพราะว่าจะทำให้เศรษฐกิจโลกได้ปั่นป่วนจากราคาข้าวของที่มันแพงขึ้นหรือว่าเงินเฟ้อนั่นเองนะครับราคาน้ำมันเชื้อเพลิงมีผลเป็นอย่างยิ่งต่อเศรษฐกิจของโลกจึงต้องมีการสร้างกลไกขึ้นมาควบคุมให้การผลิตและก็ราคานี่มันราบรื่นถ้าไม่อย่างนั้นนะครับผู้ผลิตน้ำมันก็รวมหัวกันโกงราคาหรือว่ากำหนดเพดานการผลิตได้มันจะส่งผลกระทบไปทั่วโลกถ้าเราพิจารณาดีๆนะครับประเทศมหาอำนาจทั้งหลายเนี่ยมีการสำรองน้ำมันไว้ในประเทศนี้จำนวนมากเพื่อไม่ให้เกิดการขาดแคลนอย่างกระทันหันถ้ามีการขาดก็นำน้ำมันสำรองออกมาใช้ได้ก็เพื่อรักษาสถานการณ์ส่วนประเทศเล็กประเทศน้อยแทบไม่มีสำรองใช้แบบเดือนชนเดือนพอเกิดวิกฤตปุ๊บก็ทำให้ขาดแคลนปั๊บตัวอย่างก็มีให้เห็นนั่นแหละครับอันนี้หลายคนยังไม่รู้ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นผู้ผลิตน้ำมันอันดับหนึ่งของโลกไม่ใช่ซาอุดิอาระเบียแคนาดาอังกฤษอันนี้ก็มีแหล่งน้ำมันเป็นของตัวเองรวมถึงนอร์เวย์ซีกของยุโรปกับอเมริกานี่ใช้ปริมาณน้ำมันจากตะวันออกกลางนี่น้อยมากคนที่ใช้น้ำมันจากตะวันออกกลางเยอะก็คือเอเชียนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นถ้าการผลิตน้ำมันในตะวันออกกลางมีปัญหาหรือว่าไม่ปกติคนที่ได้รับผลกระทบเยอะสุดก็คือเอเชียอันนี้บางคนอาจจะบอกว่าต้นทุนการผลิตในตะวันออกกลางนี่ถูกกว่าสหรัฐอเมริกามันก็จริงนั่นแหละครับแต่ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยคงไม่มาซื้อน้ำมันจากตะวันออกกลางไปเยอะเพราะว่าค่าขนส่งนี่มันสูงมากอาจจะมีการซื้อบ้างแต่ก็ไม่เยอะมากแต่ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องมาใช้การเมืองดูแลตะวันออกกลางโดยเฉพาะเรื่องน้ำมันก็เพื่อภาพรวมของโลกไม่ให้ตะวันออกกลางนี่รวมหัวกันโกงราคาได้เพราะมันจะกระทบไปทั่วโลกด้านเศรษฐกิจ ด้วยการเมืองของสหรัฐอเมริกาทำให้การผลิตน้ำมันออกมาป้อนตลาดโลกไม่ผันผวนมากนักคือบังคับการผลิตออกมาให้เพียงพอไม่ขาดแคลนและก็ไม่ให้ราคานี้มันสูงจนเกินไปก็นับว่าชาวโลกเนี่ยได้ผลประโยชน์จากนโยบายของสหรัฐอเมริกาตรงนี้โดยเฉพาะประเทศที่ต้องนำเข้าน้ำมันนะครับส่วนประเทศผู้ผลิตน้ำมันก็มีการรวมกลุ่มกันก็เพื่ออำนาจต่อรองเพราะถ้ารวมกลุ่มกันได้จะสามารถกำหนดเพดานการผลิตได้และจะทำให้ราคานี่กำหนดได้โดยไม่ต้องสนใจชาวโลกนี่มากนักความใฝ่ฝันของประเทศผู้ผลิตน้ำมันคือทำให้ราคาน้ำมันนี่มันแพงที่สุดก็เพื่อประโยชน์ของตัวเองแต่ว่าทุกวันนี้มันทำแบบนั้นนี่ไม่ได้เพราะว่ามีมาตรการทางการเมืองจากสหรัฐอเมริกามากำหนดว่าต้องผลิตออกมาให้ชาวโลกใช้อย่างเพียงพอแล้วก็ไม่ให้ราคานี่มันแพงเกินไป ทำให้ประเทศผู้ผลิตน้ำมันไม่ค่อยพอใจสหรัฐอเมริกานี่มากนักเพราะว่าทำตามอำเภอใจนี้ไม่ได้นั่นคือสิ่งที่เราต้องรู้นะครับ ในช่วงของสงครามยูเครนประเทศผู้ผลิตน้ำมันก็ฉวยโอกาสลดการผลิตน้ำมันทำให้ราคาน้ำมันแพงสหรัฐอเมริกาก็เอาน้ำมันสำรองของตัวเองออกมาเข้าสู่ตลาดทำให้ราคาน้ำมันนี่ลดลงมาบ้างในขณะเดียวกันก็ใช้การเมืองเนี่ยเจรจากับกลุ่มผู้ผลิตน้ำมันให้ผลิตออกมาป้อนตลาดตามปกติห้ามตุกติกเราจะเห็นว่ามีการเจรจากันอุตลุดรัสเซียก็พยายามเข้ามาเจรจากับผู้ผลิตน้ำมันเพื่อให้ลดการผลิตปั่นป่วนตลาดน้ำมันโดยไม่คำนึงถึงชาวโลกเศรษฐกิจโลกใดๆทั้งสิ้นก็เพื่อกดดันให้สหรัฐอเมริกากับ NATO เนี่ยยอมในสิ่งที่รัสเซียนี้ต้องการมันก็เลยทำให้ประเทศผู้ผลิตต่อรองกับสหรัฐอเมริกาได้แบบเต็มที่สหรัฐอเมริกาก็ยอมในหลายเรื่องทั้งเรื่องทางคดีความทั้งเรื่องการขายอาวุธที่ถูกระงับไว้มันอาจจะฟังดูเหมือนแอดมินนี้ยกย่องสหรัฐอเมริกามากจนเกินไปจริงๆแอดมินไม่ได้เข้าข้างสหรัฐอเมริกาทุกเรื่องก็ให้ผู้ชมนี่พิจารณาเอาเองนะครับ ล่าสุดรัสเซียเริ่มหาพันธมิตรทางพลังงานก็เพื่ออำนาจต่อรองทางการเมืองหวังควบคุมการผลิตและก็ราคานะครับโดยเฉพาะกับเอเชียกลางคาซัคสถานโดยรัสเซียที่บีบอยู่ในตอนนี้รวมถึงคีร์กิสถานเติร์กเมนิสถานรวมถึงจีนเยือนซาอุดิอาระเบียซึ่งก็เป็นข่าวใหญ่โตบางคนบอกว่าจีนเยือนซาอุเนี่ยสหรัฐอเมริกาใกล้ล่มสลายแล้วความจริงก็ไม่ถึงขนาดนั้นแล้วครับเป็นแค่การถ่วงดุลอำนาจจีนอาจต้องการเป็นลูกค้าของซาอุเพิ่มโดยปกติแล้วนะครับจีนเนี่ยมีสัมปทานน้ำมันอยู่ในอิหร่านแล้วจีนเนี่ยเป็นตลาดใหญ่การเจรจาก็เกิดขึ้นได้อยู่แล้วมันก็ไม่แน่ว่าซาอุเนี่ยจะขายน้ำมันให้กับจีนเท่าไหร่กระทบโควต้าของประเทศอื่นหรือไม่จริงๆแล้วประเทศเล็กๆต้องกังวลนะครับไม่ใช่มาดีใจเพราะถ้าจีนได้โควต้าไปเนี่ยมันจะทำให้น้ำมันในตลาดนี่น้อยลงแล้วก็ทำให้ราคามันสูงขึ้นประเทศเล็กๆก็ซวยกันอีกนั่นแหละครับซึ่งความต้องการให้ราคาน้ำมันสูงขึ้นกลุ่มผู้ผลิตน้ำมันนี้ต้องการอยู่แล้วนอกจากสงครามยูเครนที่รัสเซียเนี่ยต้องการได้ตามอำเภอใจของรัสเซียแล้วก็ยังมีสงครามพลังงานที่ต้องต่อสู้กันด้วยเราก็ต้องพิจารณาเอาเองว่าระหว่างสหรัฐอเมริกาควบคุมพลังงานเหมือนที่ผ่านมากับถ้ารัสเซียควบคุมพลังงานโลกจะเป็นอย่างไรหรือว่าจีนควบคุมจะเป็นอย่างไรนะครับผู้บริโภคนี่โดนอยู่แล้วทั้งขึ้นทั้งล่องขึ้นอยู่กับว่าใครจะสูบเลือดเรามากที่สุดเท่านั้นเองละครับ